วันที่ 29 ตุลาคม 2567 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้กล่าวถึงกรณีนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดถูกกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียกให้ปากคำกรณีถูกกล่าวหานำพยานเท็จให้ข้อมูลธุรกิจดิไอคอนกรุ๊ปซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยได้กล่าวค่ะว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลใหม่แล้วไม่ได้ตั้งนายเอกภพเป็นที่ปรึกษาแล้วหากมีเรื่องอะไรที่สงสัยก็ต้องชะลอไว้ก่อนส่วนในพรรคภูมิใจไทยยังมีรายชื่อเป็นสมาชิกอยู่หรือไม่นั้นนายอนุทินกล่าวค่ะว่าความเป็นสมาชิกพรรคใครก็เป็นได้แต่มีความผิดหรือไม่นั้นก็ยังไม่ทราบซึ่งการดำเนินชีวิตประจำวันของนายเอกภพก็เป็นเรื่องส่วนตัวเมื่อถามย้ำค่ะว่าตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังคงใช้ได้อยู่หรือไม่นั้นนายอนุทินกล่าวว่าความเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีสิ้นสภาพไปตั้งแต่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินซึ่งตอนนี้เป็นรัฐบาลใหม่แล้วเพียงแค่ตนดำรงตำแหน่งเดิมค่ะติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN